อ้าวออกอีกแล้ว โอ้ มันมันมันอีหลีเลยพี่น้องเลย เป็นยังไงล่ะบ้านี้ ออกไปเจ็ดตัว ไปหากินไก่ทำไหม ไป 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 ไปแล้ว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  นี่เหรอ นี่เหรอ รออาหารรอกัน มา มาแล้ว มา กินแล้ว นี่มันออกปองมันนะ บ่สนเลย บ่สนเลยเดี๋ยว อืม งูเขาไปทางนู้นไป โอ้โหมัน มันโคตรโง่เลยมันหาปองออกได้แต่ว่าปองเขามันมันหาบ่เป็น นี่โตนี่ ไอ้ยังไวเลยเนี่ยเบิ่งพุงกลางเลย ไปทางไหนอีกแล้ว อืมมันบ่เข้าถ้าบ่ค้ำบ่เข้าเลย พุ่นน่ะไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวได้ได้ขังเลยบัดนี้ ต้องเฮ็ดคอกใหม่แล้ว แม่เขาดูดออกเลยแม่เขาดูดห้วยออก คล้ายๆว่าบ่อยากให้ดูดนม อันนั้นนี้ ไอ้ ฮึ เอาเอา เอา อิ่มแล้วติไม่อยากเข้าคอก เออ บ่นะ เดี๋ยวส่ำนี้ก่อนพี่น้องส่ำนี้ก่อนเด้อ